PS Vita รุ่นพันนะครับ สีแดง เมม 64 กิกนะครับรายละเอียดอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับผม ตัวเครื่องนะครับเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยสภาพค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าแอร์โฟมนะครับ เป็นกระเป๋าแอร์โฟมมือสองนะครับ แล้วก็มีเป็นตัว หูหิ้วตรงนี้มาให้มาด้วย เป็นงานมือสองนะครับ เป็นเจ้าของเดิมที่ส่งมา ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนสายชาร์จนะครับ จะเป็นลักษณะ USB นะครับ USB 1 ฝั่ง แล้วก็อีกฝั่งนี้เป็นหัวชาร์จเข้ากับ PS Vita รุ่น1000นะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่น 2000 ก็จะใช้ด้วยกัน ไม่ได้นะครับ ก็ เอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือหรือว่าปลั๊ก ชาร์จที่มีรู USB แล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ก็แนะนำว่า ให้หาปลั๊กที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวเครื่องนะครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่องให้สังเกตดูนะครับว่าจอรุ่นพันตัวนี้นะแบบไม่มีสีส้ม ไม่มีจอติดส้ม ไม่มีจอ burn ให้เห็นเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างหายากในรุ่นพันนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมจะส่องไฟให้ดูเนี่ยปกติถ้าเป็นเครื่องอื่นถ้าส่องไฟขนาดนี้เรา เห็นแน่นอนนะครับอันนี้ให้ดูทุกมุมไม่มี รอย burn บริเวณขอบเลยนะครับ ส่วน อนาล็อกนะครับก็อยู่ในสภาพที่ 70% นะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยอยู่ประมาณ 90% ได้นะครับตรงยางนะ ส่วนหน้าจอนะครับก็จะติดฟิล์มเป็นฟิล์มใสนะครับฟิล์มใสลักษณะนี้เป็นฟิล์มแบบ ใสแล้วก็ติดครอบมาถึงบริเวณขอบๆนี้นะแต่ว่าฟิล์มก็จะไม่ตรงเท่าไหร่ นะครับ ส่วนปุ่มอะไรต่างๆกดใช้งานได้ปกตินะครับด้านหน้า ด้านบนนะครับจะเป็น ปุ่ม RL นะครับมีช่องแปลงนะครับเป็นแปลง SD to Vita 64 กิกนะครับ Volume up Volume down แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นตัว touchpad นะครับ แล้วก็ตำหนิที่เห็นได้ชัดก็จะมีรอยขูดตรงนี้นะครับแค่จุดเดียวเลยเสียดายมากนะถ้าไม่มีรอยนี้คือแบบ perfect มากเครื่องนี้ นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็มีเป็นช่องชาร์จ ช่องหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็เป็น Serial QR Code นะครับ ด้านขวา ประมาณนี้นะครับ เป็นมีรอยขูดตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ที่เหลือจะไม่มีอะไรให้เห็นตำหนินะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะ ไม่มี ตำหนิให้เห็นเลย นะครับ ก็จะมีเป็นรอยขูดนิดนึงนี่นะ เป็นรอยแบบเข็มจิ้มประมาณนั้นนะแล้วก็ สภาพโดยรวมตีไปสักประมาณ 80% นะครับ แต่ว่าจอที่แบบ ไม่มีติดส้มเลยเนี่ยผมว่าค่อนข้างหายากในรุ่นพัน นะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้แปลง เมม 64 กิกนะครับ พร้อม PKG แล้วก็มีตัว EMU ให้เล่นเกมต่างๆนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูที่ Setting กันก่อนเลยกัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ System Setting ก่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้ เมม 64 กิก นะครับ format ออกมาเฉลี่ยที่ 58 กิก แล้วก็ตอนนี้ว่างอยู่ที่ 16 กิกะไบต์ นะครับ ก็สามารถโหลดเกมได้อีกนะครับ เดี๋ยวทดสอบต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เคยเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทดสอบโหลดเกมโหลด PKJ ไว้แล้วนะครับ ก็จะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ปกตินะครับ เดี๋ยวรอ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวไปดูที่ การ touch screen นะครับลื่นไหลแล้วก็ไม่มีติดขัด อะไรนะครับ การ touch screen นี่ครับ ปัดขึ้นปัดลงนะครับ จอยไม่มี drift ไม่มี รวมลวนนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูที่ เกมเลยแล้วกัน ตัวนี้จะมี emu 3 ตัวนะครับ ก็จะมีเป็น GBA นะครับ เล่นได้จริงแล้วก็ NES อันนี้ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ Adrenaline เอาไว้เล่นพวก PSP นะครับ แล้วก็มี PKJ เอาไว้โหลดเกม PS Vita PSP นะครับ แล้วก็ดูที่เกม ก็มีเป็น PVC นะครับ Uncharted Angry Bird นะครับ Stardew Valley FIFA 15 Walking Dead God of War Metal Slug นะครับ Killzone แล้วก็เป็น Attack on Titan นะครับ แล้วก็มีเป็น Assassin's Creed นะครับ Resident Evil 2 Gear Star Victory แล้วก็เป็น Batman นะครับ Dragon Ball Z นะครับ Mod Nation Race นะครับ แล้วก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน Vita นะครับ โอเค ก็เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ อยากให้โหลดเกมอะไรก็ สามารถแจ้งได้นะครับ แต่ว่าต้อง ชำระเงินเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ จะให้ทางร้านโหลดเกมเพิ่มเติมให้ ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบที่ เกมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น FIFA 15 แล้วกันนะครับ จะได้ test ตัว touchpad ด้านหลังให้ดูด้วยนะว่าสามารถ touch แล้วก็ใช้งานได้ ปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพันที่จอสวยมากนะครับ ไม่มี ติดส้มให้เห็นเลยนะครับ ถือว่าหา ค่อนข้างยากนะครับสำหรับรุ่นพันที่เป็นจอ OLED นะครับ จอ OLED มันจะมีความ ให้สีสันที่สดใสแล้วก็ contrast มันจะจัดกว่าตัว LCD ของรุ่น 2000 นะครับ ก็คือแบบดำก็คือดำสนิทประมาณนั้น เสียง ปกติหมดนะครับ เดี๋ยวเทสให้ดู คร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาก็เล่นได้ปกติ ส่วนเกมที่โหลดมาก็คือทดสอบเล่น ทั้งหมดแล้วนะครับนี่อันนี้ก็สามารถทัชสกรีนแตะด้านหลังแล้วก็ยิงได้ ถ้าเป็นจุดสีเขียว นะครับจุดสีเขียวนี้คือ ใช้การทัชยิงนะครับ แต่ถ้าเป็นการกดปุ่มยิงเนี่ยมันจะไม่มีจุด สีเขียวให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ลืมเพิ่มแสงหน้าจอ ตัวนี้ ให้ นิดที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับความสว่างหน้าจอ นี่ครับก็อันนี้ผมเปิดแสงตัวไฟช่วยถ่ายนะมันเลยว่าดูมืดๆนิดนึงแต่จริงๆมันไม่มืดนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเป็นกดยิงเนี่ย มันจะไม่ขึ้นจุดสีเขียวนะ นี่ครับก็ การใช้งานโอเคทั้งหมดนะครับไม่มีจอยดิฟจอย รวนแต่อย่างใดนะครับ ใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่ยิงนะครับ โอเคครับก็ สำหรับเครื่องนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ perfect นะครับในการเล่นในการใช้งานแล้วก็ จอที่สำคัญคือจอเนี่ยแทบไม่มีติดส้มเลยอันนี้เน้นย้ำว่าหา ค่อนข้างยากนะครับสำหรับใครที่สนใจ Vita 1000เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจอีก หนึ่งเครื่องนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ ดูราคาแล้วก็ ตำหนิอุปกรณ์ได้ที่โพสต์เลยกันนะแล้วก็ทักมาที่แฟนเพจครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ